อานนท์เหมือนแบบพอเขาเป็นผู้ช่วยอ่ะ มัน
ไงครับว่าไง
พันตัวเลยเหรอไอ้แจ๊คไปแลกเหรียญก่อนเปล่าเหรียญอะ เหรียญที่เราเอามา
ไม่เหรียญเขาให้มึงเก็บไว้อม
เอาดี
ตอนนอนทุกคืน
ๆหุย
ถ้ามึงกลืนเหรียญครบ100เหรียญนะเขาจะแจกแพ็ค1 ล้านบาท
การไอ้นี่เหรอการโกนเหรอการโกนเหรอ
ใช่
การนอนโกน
ได้แล้ว ถ้ามึงอมถึง100เหรียญมึงบอกกูเดี๋ยวให้ล้านหนึ่งจบ
ได้
แต่ว่าต้องเป็นเหรียญบาทนะ
ต้องเป็นเหรียญไอ้นี่เหรียญเล็กๆอะ เหรียญเขาเป็นเหรียญเขาเป็นเหรียญ
จริงนะแต่ว่ากูขอกล้องเข้าไปส่องในท้องมึงนะว่าครบ100เหรียญเปล่า
อะไรบอกให้กูอมไอ้สับมันไม่ได้บอกให้กูกลืน
อ้าว
ให้กูอม
แล้วมึงจะโอนเป็นไง100เหรียญนะ
อาสุซาลาสุซามูอะไรกันกันเซงานะกันเนการูเอเนกาเนปานา กานาตู อะไรกันกันเนกันเนการูเต
อ้าวเรื่อง หลูเรื่อง
เอาเรื่อง ตีสองมันมาทีสี่แน่เวลาเดิมใช่เหรอ
รถที่คนเด้งอะ ดี
อะไรนะ
รถคนดึงอะ
รถคันเนี้ยรถคันเนี้ยรถคันเนี้ย ไปไปไปเลยไปเก็บของเลย
ไปล้างรถก่อน
โอ้ย
ดูกูจะชนตำรวจ
มึงจะล้างเพื่ออะไรมันเนียนมันเนียนกิฟอยู่แล้วไอสัตว์ แล้วไปซื้ออาหารได้ที่ไหนวะอยากได้อาหารเยอะๆอะ
ดุงอะน่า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 
ดูมาเลย ไม่อยากให้เธอ เป็นทนถัดไป แล้วไปซื้อเหรอ
เอางี้
ซื้ออะไรวะ
เดี๋ยวกูพาไปดูนี่
ทำไปข้าวแบบข้าวจะตายละไม่มีข้าว
ไปดูลิงไปดูลิงไปดูลิง
ไม่ไปซื้อข้าวก่อน จะตายแล้วเอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อน
ไปดูลิงไปดูลิงไปดูลิง
แล้วก็ไปเก็บยาด้วย
ดูลิงไปดูลิง
โอ้ยไปดูทำเพี้ยอะไรกูไม่ได้อยากดูเลย กูจะไปเก็บของกูเต็มตัวเลยเนี่ย ข้าวก็ไม่มีแดกข้าวจะตายนะกูบอกแล้วกูจะตายนะพูดตรงเลยนะ โอ้
มึงรู้จักอันนี้ปะ โยโมนิเช่อะ
ถ้าพี่จุกขับรถแข่งกัน
เบอร์ซาเช่
ที่เขาเป็น
ไม่มีใครไหวกับพี่จุกแน่นอน
คนวาดภาพศิลปะ
ครับผม
พี่จุกเข้าเส้นชัยก่อนใครแน่เพราะ
สวย
เฮ้ย
ฟันหน้าไปก่อนล้อไอ้เอ๋อ
ไอ้เหี้ยดิ อ่ามึงดูคนที่นี่ดิ
อะไรวะหน้าไปก่อนเหรอคืออะไรวะ
เวลาขับรถเนี่ยมันไม่ค่อยมีปากไม่ค่อยมีตาเว้ยเดี๋ยวกูต้องขับกระทืบแม่งก่อนแป๊บนึง
แค่อยากจะขอ
มึงรู้ยังว่าทำไมผลกู ทำไมกูถึงยิงมันอะเวลามันชนรถกูอะ
ไม่มันคนรู้มันก็รู้ไงแต่นี่มันไม่รู้ไงอันนี้มันไม่รู้เลยมันควรโดนนะมันก็ยิงกระบาลไปเลย
มันชอบไปขอโทษแบบเนี้ยเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่ ชนไหมนี่ พี่ชนผมไหมนี่
หนูยังไม่ได้ชนเลยพี่ชนหนูก่อนอ่ะ
เมื่อกี้ชนผมแล้วครับผม
หนูขับมาดีๆอยู่นะคะ
เมื่อกี้พี่ชนผมแล้วผมก็เลยมาตามชนพี่ครับ
อ้าวหนูไปชนพี่ตอนไหน
เมื่อกี้ครับณเวลาประมาณเที่ยงคืน 18 นาทีครับ
เราลงมาคุยกันหน่อยไหมครับผมว่ามาตรวจสอบความเสียหายกันดีกว่า
คุยกันหน่อยครับประกันไม่มาเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
อืม อือหือ
หนึ่งนะครับเดี๋ยวเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งคือกระโปรงผมหลุดนะ
อือหือ อือหือ
กระโปรงรถผมหลุด
อ้าวกระโปรงหนูก็หลุด
ไหนครับ ไหนครับกระโปรงไหนหลุดล่ะครับขอดูหน่อย มีที่ไหนอะไรครับเอาอนาจารนะครับผมฟ้องนะ
อ้าวแล้วมึงเห็นได้ไงเขาก้มอ่ะ
ก็เห็นดิครับก็มันก้มต่อหน้าผมเนี่ย
มึงยืนข้างหลังเขาไง มึงแพนเหรอนี่มึงแพนเหรอ ฮะมึงแพนเหรอไอสัตว์
ผมไม่ได้แพนนะแต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจดูนะเมื่อกี้
คือหนู
มึงแพนเหรอไอ้เหี้ย
คือหนูก็ขี่ของหนูมาดีๆอ่ะ
คุณครับมันแอบดู กางเกงชั้นในอะครับ
หนูไม่โอเค
ผมไม่ได้แอบดูครับแต่ว่าคุณแอบให้ผมดูอ่ะก็จริงไหมคุณแอบให้
ไม่เขาไม่ได้
อ้าวก็หนูจะ
ผมดูป่ะ
ไหนมึงดูเขาแอบเขาข้างหลังเออ
ครับ
เหี้ยจริงเลย
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจดูครับมันแค่เห็นเฉยๆครับแต่ไม่ได้ตั้งใจดูครับ
มึงต้องขอโทษเขามึงต้องขอวิธีขอโทษเขาดิอ่ะ
ครับขอโทษทีครับไม่ได้ตั้งใจดูจริงๆครับแต่ว่ามัน เป็นองศาได้พอดีครับ
มันแพนเวครับคือว่ามือมันชินครับผม
ครับผม
อืมเข้าใจได้ค่ะ
มันชินครับ ชอบ มีแต่ความคิดแบบนั้นนะครับ
แล้วเอาไงครับกับรถผมเนี่ยคุณชนรถผมกระโปรงหลุดเนี่ย
อ้าวงั้น same same ได้ไหมล่ะคะพอดีว่าเราก็รถก็พังทั้งคู่
ไม่พังนะครับรถคุณไม่พังนะรถผมพังนะ
อ้าวไหนพี่ชี้ดิรถพี่พังช่วง
ช่วงล่างครับเป็นช่วงล่างครับที่พังครับ เป็น
อ่ะหนูเช็คให้แป๊บนึงนะคะ
ทางช่วงโชคครับ เป็นช่วงโชคครับเพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกโชคผมมันศูนย์ตรงครับแล้วพอผมโดนคุณชนปั๊บศูนย์ผมไม่ตรงแล้วครับโชคผมอะ
ก็ไม่พังนะคะดูจาก
ครับผม
ดูก็ไม่น่าพังนะคะ
<laughs>
ช่วงล่างพี่ก็ยังปกตินะคะพี่มันพังกี่โมง
ดูดีๆครับดูดีๆก่อน มุดไปก่อนนั้นดูหน่อย มันช่วงล่างนี่คุณรู้จักรถเบนซ์หรือเปล่าเนี่ยเบนซ์มันต้องดูดีๆนะครับมันช่วงล่างหนักกว่านั้นนะเออ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไม่พังนะคะพี่โอ้โหต้มตุ๋นปะ
โอ้
มีต้มตุ๋นปะคะ
ไม่ได้ต้มตุ๋นครับแต่ว่าช่วงล่างนั้นมันจริงๆ ฮัลโหลครับเดี๋ยวเพื่อน
ช่วงล่างเนี่ยมันแน่นจริงๆเลยครับผมว่าตอนเนี้ย
ฮัลโหลเดี๋ยวช่วยเพื่อนดูได้ไหมครับ ช่วยดูหน่อยครับดูข้างหน้าข้างหลังดูดีๆครับ
เอออันนี้แม่หนูค่ะ
ใช่ช่วยแม่ดูได้ไหมครับ
ใช่ครับช่วยนี่หน่อยครับ
ช่วยแม่ดูหน่อยครับช่วยดูหน่อยช่วย
ช่วยทำอะไรสักอย่างหน่อยครับช่วยทำอะไรสักอย่างหน่อยครับ
ซ้ายขวาหน่อยครับช่วยแม่ดูหน่อย
เพราะว่าคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นครับผม
ครับผม ไม่ทำในชั้นถึงตายนะครับจะช่วยแม่ดูหน่อยครับ
เดี๋ยวฟังมาดูฝั่งดูฝั่งนี้หน่อยครับฝั่งดูฝั่งนี้หน่อยครับ
คุณลูกช่วยแม่ดูหน่อยครับเดี๋ยวคุณลูกดูฝั่งหน้าเราก็ได้ครับเนี่ย
อยู่ที่แผลไหนวะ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 แผลลึกวะแผลนั้นอะแผลลึกวะแผลนั้นอะ
ไม่รู้ครับ
ดูที่แผลไหนวะแผลไหนวะแผลลึกวะตรงนั้นอะ
แผลเวอร์
แผลแบบเป็นไงแผลมีหนองวะ
ไม่ได้
ฮะแผลแบบแผลสดปะ
ช่วยคุณแม่ดูหน่อยครับ น่าจะเป็นโชคส่วน
หรือว่าแผลสด หรือว่าแผลต้มเปื่อย
ไม่รู้ครับดูเอาเลยครับผมโอ้โหโอ้โห
เอาอีกแล้ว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  โอ้โห
หนู
เห็นไหมครับ
หนูลองพิจดูมันก็ไม่มีอะไรนะคะพี่
อะไรให้คุณลูกช่วยดูได้ไหมคุณลูกไม่เห็นช่วยแม่คุณแม่ดูเลยอะ
นี่คุณก็รู้จักเฮลิคอปเตอร์เหมือนกันเหรอครับเนี่ย
เออหนูช่วยดูระยะห่างค่ะ
ได้ครับผม
หนูใส่แว่นอะ
แล้วรถคุณเป็นไรไหมเนี่ยรถคุณเป็นไรเนี่ยคุณลองดูคุณลองก้มรถดูคุณหน่อยนะผมจะจ่ายให้ก็ได้อะถือว่า
โอ้ยโอ้ย เอ้า
เอาคุณทำรถผมได้ไงเนี่ย
โว้ยตายอาหารไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่มันหัวหน้าผมนะ รู้จัก The General อ่ะ
ตาย
The General ป่ะครับรู้จักป่ะนายพลอ่ะนายพลอ่ะนายพลกราฟอ่ะครับรู้จักป่ะนายพลกราฟ
โอ้ยพี่ก็อายุสั้นจังเนาะ
ขอข้าวได้ไหมครับขอข้าวได้ไหมกินข้าวได้ไหม
โอ้ตาย
ไอ้เหี้ยวิญญาณหลอกหลอนด้วยดูดิมันตายแล้วยังตามไม่หลับอีก
โอ้
167ครับ167
น่าสงสารเหลือเกิน
ทีไม่ได้ ได้ไม่ได้ตอนสลบอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
พี่เรียกอะไรนะ
ไม่เป็นไรครับให้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ได้ไม่ได้ครับต้องชุบก่อนครับ
โอ้ย น่าสงสารรถก็พังตุยก็ตุยโอ้ยชีวิตคนเนาะ แล้วพี่จะให้หนูทำไงคะ
ชุบชุบสิครับชุบสิ คุณลูกครับคุณลูกอ่ะคุณลูกอ่ะให้คุณลูกชุบสิเอา
จุบมาแล้วพี่มีข้าวกินเหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับขอด้วยนะ
เรียกอะไรนะเรียกอะไรนะเลย
อย่าไม่ปั๊ม ร้องหาข้าวยาไม่ปั๊ม
หนูว่าเรียกหมอไหมอะ
อืม
โอ้โหสุดยอดยาไม่เอาเน้นเหมาข้าวสวยอ่ะมึงอ่ะอันนี้ลูกเจ้าสัวเนี่ยมึงอ่ะอะ
อาอุสลาธรรมธรรมมาขอเชิญเทพเทวดา
เรียกหมอดีกว่า
จงพาน้องไก่ไปสวรรค์
ของมันเติม
หนูมีธุระต้องไปต่อค่ะ อันนี้พี่จะให้หนูรับผิดชอบยังไงคะ
ถึงเวลาของเจ้าแล้ว
ขอยา นี่ยากูเกินยากูเกินกูปั๊มไม่ได้
เจ้าลียง
มึง
เรียกหมอสิไอ้สันดาน
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
แม่ เอาแบบนี้ไหมครับ ผมว่ามันน่าจะพอใจแล้วแหละเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ
อืมได้ค่ะ
เจอกันใหม่ครับอัลบั้มหน้า
ขอแบบอัลบั้มหน้าขอเป็น เน้นไปทางน่ารักน่ารักคิคุนะครับมันขอมา
ครับผม ขอเป็นกระต่ายบันนี่ที่เธอ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห สุดจริง นี่ใครเอาหน่วยคอมมานโดมาเป็นหมอเนี่ย
โอ้โหคุณหมอ
ผมดูสภาพเลย ใครแม่งเอาทหารอากาศมาเป็นหมอ
หน่วยคอมมานโดมาเป็นหมออาหารหมดครับ
GM ไม่น่าใช่นะ เขาไม่รับผิดชอบมึงอะเขาไปแล้วเนี่ยดูดิ ไอ้จุกเอาอีกแล้วไอ้จุกเขาอีกแล้วไอ้จุกเอาอีกแล้ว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 
แม่หนูแค่ซ่อมรถค่ะ
ให้ซ่อมให้ช่วยซ่อมไหมครับ
ช่วยได้เหรอคะ
ให้ ช่วยซ่อมไหมครับ อะไรนะหมอ
เอาพี่จะช่วยไงอ่ะ
หมอฉีดยาก็ได้หมอฉีดยาครับหมอฉีดยา
ฉีดยาไหม
เขาชอบจริงนะเขาชอบท่านั้นจริงนะกูดูจากทรงเนี่ย
ไปขอข้าวไปหาข้าวกันนะ
มึงว่าเขาชอบปะ
ชอบครับชอบครับผม
มึงว่าเขาชอบท่านั้นไหม แล้วมึงว่าลูกเขาแบบที่เพิ่งเด็กเด็กอยู่ไปเลยลูกเขายังเด็กอยู่เลยไปเลยแล้วเขาก็เห็นภาพอะไรไปแล้ว
ลูกยังเด็กอยู่เลยเนี่ย อะไรเขาก็ตรวจเช็คเครื่องล่างมึงก็ไปอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย เช็คเครื่องล่างเฉย
เอาภาพ ความรักไงมันยังไม่เหมาะสมที่จะดูไง
ความรักมันทำให้คนตาบอดเหรอ พาไปหาข้าวหน่อยข้าวไม่มี <laughs>